มีข่าวกับเนย์มาร์ดิบาล่าเนี่ยผมนี่หูผึ่งเลยนะแบบ สวัสดีครับกับ Thaiblood Talk นะ สำหรับช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่พักเบรกนะพักเบรก ทีมชาตินะครับผมนิวคาสเซิลก็ไม่มีเตะ ซึ่งหลังจากที่ไปเก็บตัวที่ดูไบตอนนี้มีข่าวเข้ามานะ มีข่าวหลังจากที่ว่างเว้นเนี่ยก็คืออย่าให้ได้อยู่เฉยกัน <laughs> ก็มีข่าวพัวพันกับนักเตะคนนั้นบ้างกับนักเตะคนนี้บ้างมีคนนั้นเข้ามาคนนี้เข้ามานะครับผมซึ่ง2รายการใหญ่ๆเนี่ยถึงแม้จะ ไม่โยงแต่เป็นแค่ข่าวลือนะแต่มันก็น่าสนใจนะครับผม นั่นก็คือเรื่องราวของที่เป็นข่าวกับทางที่เรามีข่าวกับเนย์มาร์นะครับผม ที่มีเนย์มาร์เข้ามาที่บอกว่า200ล้านปอนด์อะไรเงี้ยค่าตัว200ล้านปอนด์เนย์มาร์จะเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็คือดีลที่ ข่าวที่ดิบาร่าไม่ยอมต่อสัญญากับ ยูเวนตุสนะฮะในล่าสุดนะฮะในอนาคตไม่แน่แต่มาถึงตรงนี้ก่อน ซึ่งหลังจากที่มี2ข่าวนี้เนี่ยออกมาเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่า ข่าวเนย์มาร์เนี่ย หลายคนอาจจะตื่นเต้นบ้างอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกเฉยๆนะ เห็นข่าวเนย์มาร์แล้วรู้สึกเฉยๆรู้สึกว่า ข่าวนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว impossible ทำไมผมถึงคิดเช่นนั้นฮะเอาเรื่องเนย์มาร์ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปดิบาร่า ทำไมผมถึงคิดเช่นนั้น ผมอ่านเกมของทางบอร์ดบริหารเอานะครับว่าบอร์ดบริหารของเราเนี่ยทั้งเจ๊อแมนด้าแล้วก็หลายๆคนเนี่ย ผมบอกเลยว่า เขาเนี่ยไม่น่าจะทุ่มกับนักเตะระดับแบบ เนย์มาร์แล้วเอามาแบบ200ล้านปอนด์แล้วทุ่มไปเลยเงี้ย เพราะว่ามันมีเรื่องของกฎ financial fair play นะกฎ financial fair play ที่ค้ำอยู่แล้วก็หลายๆทีมที่ จ้องมองเราอยู่อะไรเงี้ยมันมีเหตุผลหลายๆอย่างและที่สำคัญไปกว่านั้น ทำไมผมถึงมองว่าเนย์มาร์เราจะไม่เอาในตอนนี้ นะครับเพราะว่านอกจากจะเรื่องของระดับต้องยกระดับทีมนะต้องยกระดับทีมแล้วก็ทีมเราเนี่ยมันยัง เขาเรียกว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะไปดึงนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์เหล่านั้น และที่สำคัญไปกว่าไหนๆที่สุดเลยผมอ่านเกมว่าทีมบริหารบอร์ดบริหารเราเนี่ยโดยเฉพาะเจนะ ผมบอกเลยว่าเจเนี่ยไม่น่าจะชอบนักเตะลักษณะแบบนี้ ผมว่าเจไม่น่าจะชอบนักเตะแบบเนย์มาร์ นะครับผมคือถ้าพูดภาษาใต้ก็คือนักเตะที่เอิดนะเอิดอย่างเงี้ย ไม่ชอบ คือพร้อมที่จะทำให้สปิริตทีมเสียทำให้ ทีมเนี่ยด่างพร้อยแน่นอนคือแบบมีเสียแน่นอนอ่ะสปิริตทีมคือต้องขึ้นกับเนย์มาร์แน่นอนว่าถ้าได้เนย์มาร์มาเนี่ยมันจะมีเรื่องของผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์ที่เราต้องการให้มันส่งเข้ามาเยอะๆคนก็จะแห่แหนคนก็จะรู้ว่าเราเอาจริงแต่ไอ้นั่นอ่ะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราต้องการแต่ถ้าเนย์มาร์เนี่ยเป็นนักเตะที่แบบ เป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะอยู่ในร่องในรอยหน่อยนะ ไม่ทำตัวเวอร์วังอลังการไม่ overaction ไม่สร้างภาพที่แบบลบๆอะไรเงี้ยไม่แน่นะ อันนั้นไม่แน่เจ๊อาจจะเอาก็ได้ เจ๊อาจจะเอาก็ได้คือเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วแต่ พอมาเรื่องของ เรียกว่าเรื่องของ สปิริตทีมแล้วก็เรื่องของพฤติกรรมนะพฤติกรรมของส่วนตัวของเนย์มาร์เนี่ยซึ่งเจ๊แกเนี่ยแกไม่ชอบคนเอิดนะผมบอกเลยบอร์ดบริหารเราเนี่ยดูนักเตะแต่ละตัว5คนที่ได้มาเป็นไงแต่ละคนนี่จะอยู่ในร่องในรอยนะแมตต์ทาร์เก็ตอย่างนี้คีแรนทิปเปียอย่างนี้บรูโน่กิมาเรสเป็นเด็กที่น่ารักอะไรเงี้ยคริสวูดไม่ค่อยทำตัวเวอร์วังอลังการมากนะอยู่เฉยๆเพราะว่าเขาก็อยู่ในระดับนั้นอยู่แล้วเขาก็ไม่สร้างตัวเองให้เวอร์วังมากมายนะฮะแต่ถ้าได้เนย์มาร์มาเนี่ยผมบอกเลยว่าบรรลัยศิลป์ ถ้าได้เข้ามาเนี่ยเถิดเทิงแน่นอนนะไปในทางที่ไม่ดีแน่นอนเสียสปิริตทีมแน่นอน นั่นคือหนึ่งแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือทีมเราอ่ะมันยังไม่ควรที่จะเอานักเตะถึงขั้นระดับนั้นมานะในช่วงที่เรากำลังสร้างฐานสร้างทีมอยู่เนี่ย คือเราเอานักเตะระดับเกรด B และ B บวกมาก่อนดีกว่าเลยนี่อันนี้ความคิดนะความคิดส่วนตัว แล้วผมเชื่อว่าบอร์ดก็จะคิดเช่นนั้น ก็คือจะเอานักเตะระดับเกรด B มา B บวกนักเตะอย่างที่เป็นข่าวก่อนๆอ่ะอย่างบอสมันอะไรเงี้ยเราก็ยัง ดิโก้คาร์ลอสก็ยังอยู่ในเครือยังอยู่ในข่ายยังอยู่ที่เราต้องการไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งสักทีเดียวหรือนักเตะของพวกจากเยอรมันอย่างไอ้แพทริกชีกอะไรเงี้ยเขาอยู่เขาก็มองอยู่หรือทางตัวเก่งๆของทางเลเวอร์คูเซ่นอะไรเงี้ยหรือทางฟรายบวกหรือตัวเทพในลาลีกาอะไรเงี้ยก็เมียงมองไปเรื่อยๆเอาตัวที่สัก 30-40 ล้านปอนด์เนี่ยหรืออาจจะถึงระดับ50ล้านปอนด์ก็ได้แต่เอามาแล้วมันจะได้ประโยชน์มากกว่าเพราะว่าเงิน100 กว่าล้านเนี่ย ซื้อนักเตะเข้ามาเนี่ย 3-4 ตัวนะฮะ5ตัวเนี่ยมันดีกว่าเอานักเตะแค่คนเดียวคนเดียวมึงจะทำอะไรได้ผมบอกเลย เนย์มาร์มาตัวเดียวเนี่ยทำอะไรไม่ได้ นะต่อยเอาเอ็มบัปเป้มาต่อยเอาใครมาแต่เอานักเตะพวกนี้มาแล้วมาหล่อหลอมกันแล้วก็ค่อยๆสร้างสปิริตทีมขึ้นมาจะดีกว่าค่อยๆสร้างทีมที่แบบค่อยๆให้มันแข็งขึ้นมาแข็งขึ้นมาเขาปีที่2ไอปีเอาเป็นว่าปีแรกเองนะเนี่ย ครึ่งปีที่เรามาเข้ามาครึ่งปีแล้วปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นปีที่เริ่มสตาร์ทจริงๆนั่นคือเริ่มนับหนึ่งนะไม่ใช่นับหนึ่งจากปีนี้ปีนี้เนี่ยเราแค่ทำให้มันผ่านไปให้เราอยู่รอดก่อนแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราจะเริ่มนับหนึ่งละ เพราะฉะนั้นเนี่ย2-3 ปีประมาณ 2-3 ปีกว่าเราจะค่อยๆคลืบคลานเข้าไปเนี่ยค่อยๆยกระดับทีมขึ้นมายกระดับทีมขึ้นมาแล้วค่อยๆซื้อนักเตะเข้ามาตัวที่มีอยู่ก็ที่ไม่ได้ใช้งานก็ค่อยๆ ถอดออกไปบ้างขายไปบ้างโละไปบ้าง ทิ้งไปบ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็ค่อยๆเอานักเตะพวกเนี้ยค่อยๆมาเสริมกำลังเสริมกำลังแล้วก็ใช้นักเตะที่แบบหมุนเวียนเปลี่ยนกันได้เผื่อตัวนี้เจ็บตัวนี้อะไรเงี้ย เปลี่ยนมาสัก6ตัวเนี่ย6ตัวเนี่ย แจ่มเลยแล้วก็เอาตัวเก๋าเนี่ยอย่างไอเดงอาซาเนี่ย อาซานี่ผมเห็นด้วยนะ อาซานี่ผมเห็นด้วยถ้าจะเอามาเนี่ยถึงจะแก่หรืออะไรก็ตามแต่การเอาอาซามาเนี่ยมันมีลูกเล่นที่มันแพรวๆเอาคือ มันแพรวๆแล้วก็เล่นเล่นเป็นทรงเป็นทีมแน่นอน ถึงอาจจะไม่ขนาดว่าเป็นทีมซะทีเดียวแต่ในความเป็นอาซาในความเป็นอาซามันมีลูกเก่าเข้ามาด้วยอะไรเงี้ย ถ้าจะเอาอ่ะเอาอาซาดีกว่าแล้วก็ไม่แพงด้วยนะไม่แพงด้วยแทนที่จะไปเอาเนมาแล้วก็ผมมั่นใจเลยว่าเนมาเนี่ย เป็นดีลที่เป็นไปไม่ได้นะ บอร์ดบริหารไม่เอาแน่นอนใน ราคาระดับนั้นนะครับผมแล้วก็เราน่าจะเล่นไอ้พวกนักเตะระดับเนี้ยเกรด B เกรดอะไรแล้วก็ค่อยๆไปหาสปอนเซอร์เข้ามาเพื่อที่จะค่อยๆยกระดับคือเรื่องรายได้อะไรเงี้ยไปค่อยดิวกับนู่นดิวกับนี่ดิวกับนั่นเข้ามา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 เพื่อที่จะ ให้รายได้รายรับของเราเนี่ยมันมากพอค่อยๆไต่ขนาดทีมขึ้นไปในการซื้อขายนักเตะในปีต่อๆไปอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าเรื่องเนย์มาร์เนี่ยเลิกไปได้เลยแต่เราก็เอามาเล่นข่าวกันขำๆได้นะครับเอามาขำๆเอามา ตัดต่อเล่นกันสนุกๆได้ว่าเนย์มาร์จะมากับเราแต่ บอกเลยว่าเนย์มาร์เนี่ยไม่มีทาง ถึงเนย์มาร์จะมาบอร์ดบริหารก็ไม่เอาเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมบอกเลย บอร์ดบริหารไม่เอานะนักเตะมันเอิด <laughs> เข้าใจคำว่าเอิดไหมเอิดเนี่ยภาษาใต้เนี่ยเอิดก็คือทำตัวแบบ พอตัวทำกูนี่พอตัวทำเป็นกูนี่เจ๋งอะอะไรเงี้ยแล้วเขาเรียกเอิดเอิดนะเอิด ส่วนในรายของดิบาร่า พอผมเห็นข่าวดิบาร่าไม่ต่อกับยูไม่ต่อสัญญากับยูเว่นะคือยังไม่ใช่ว่าไม่ต่อนะไม่ใช่ว่าไม่ต่อแต่ยังตกลงสัญญากันไม่ได้นะครับอาจจะต่อหรือไม่ต่อก็ไม่แน่ในอนาคตผมนี่หูผึ่งเลยนะแบบพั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 บเลยนะพับพับพับเลยพรึบพรึบพรึบอย่างนี้เลยนะหูนี่มาเลยพับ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 ซึ่งดิบาร่าก็ไม่คิดจะมานิวคาสเซิลเลย <laughs> แต่ในความรู้สึกว่า ตัวเนี้ยเราจับต้องได้ นะจับต้องได้แล้วก็มีโอกาสด้วย ถึงแม้ว่าหลายทีมต้องการเลยแหละลิเวอร์พูลก็น่าไปกว่าเอางี้ดีกว่าในถ้าเกิดผมเป็นดีบาร่านะถ้าผมเป็นดีบาร่าเนี่ยผมไม่ได้รู้จักทีมไหนเลยในยุโรปเนี่ยหลังจากที่จาก อเมริกาใต้มาก็มาอยู่ในอิตาลีเลยเล่นอิตาลีไม่ค่อยจะรู้จักเนี่ยแต่ผมเล่นอยู่ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมก็เห็นอยู่ลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยแมนยูเงี้ยหรืออาจจะเป็นลิเวอร์พูลอาจจะเป็นแมนซิตี้อาจจะเป็นแมนยูเนี่ย คือโปรไฟล์เขาน่าสนใจกว่าเราไงคือเรซูเม่เขาสวยกว่า <laughs> เรซูเม่ก็ดีกว่าเราที่ยื่นไปที่แบบโอ้ ตกชั้น2 ปีเลยเป็นแชมเปี้ยนชิพ2 ปีอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาได้นะไอ้ดิบาร่าอ่านแล้วมันอาจจะงงเหมือนกันเฮ้ยมึงเคยเป็นแชมเปี้ยนชิพนี่หว่าเฮ้ยมึงเจ๋งเว้ยนี่ <laughs> เราส่งไปได้ส่งเรซูเม่ไปบอกเราเป็นแชมเปี้ยนชิพมา2 ปี แล้วก็ หลังๆก็หนีตกชั้นอยู่เราอย่าไปพูดอย่างนั้นเราไปบอกว่าเนี่ยเราจบอันดับ5เมื่อปีช่วงอลันพาดิวแล้วก็ว่าไปนะ พาคุณเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะยกระดับทีมในอนาคตวางโปรเจกต์ให้ดิบาร่าเห็นว่าเลยคุณเนี่ยจะเป็นตัวกลไกตัวจักรที่จะคอยขับเคลื่อนทีมนะคุณจะเป็นเป้าหมายของเราตัวที่จะคอยหนุนทีมให้ไปข้างหน้าคุณจะเป็น playmaker ที่ยิ่งใหญ่ถ้าไม่อะไรเงี้ยคือ กล่อมเขาอันนี้ความรู้สึกนะแต่ ดีบาร่าเนี่ยจะตัดสินใจยังไงก็เรื่องหนึ่งแต่ทำไมถึงคิดว่าดีลดีบาร่าเนี่ยพอจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมเพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคือ มองว่าบอร์ดบริหารเนี่ยถ้าจะเอาเนี่ย นะถ้าจะเอาเนี่ยไม่น่าจะพลาดถ้าคิดจะเอาจริงๆนะถึงแม้ว่าในหลายๆเคสที่เราพลาดมาเนี่ยแต่ว่าคือเรื่องราคาค่าตัวเนี่ยมันเวอร์เกินไปไงมันเวอร์เกินไป สมมุติว่าอย่างดีบาร่าเนี่ยสัก 70-80 ล้านเนี่ย รับได้นะในระดับ 70-80 ล้านเนี่ย80 ล้าน 70 ล้านแล้วก็ค่าเหนื่อยก็ค่อยว่ากันไปอะไรเงี้ยหรือเป็น รายค่าเหนื่อยเป็นรายวันรายสัปดาห์อะไรเดี๋ยวก็ว่าไปว่าเป็นยังไงราคาเท่าไหร่อันเนี้ยดีบาร่าเนี่ยพอจะเป็นไปได้แล้วก็เป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะดูแล้ว เป็นเด็กนิสัยดีด้วยนะดีบาร่าเนี่ยไม่เอิด บอร์ดบริหารชอบนักเตะอย่างเงี้ยไม่เอิดแล้วก็ไม่เหลือเท่านะไม่ <laughs> คือ ไม่ทำแอคกับผู้ใหญ่อย่างเงี้ยดูแล้วลักษณะเนี่ยดีบาร่าเนี่ยเป็นคนที่เล่นบอลไปมาเพื่อกูเล่นบอลอ่ะกูเล่นบอลกูเตะบอลซึ่งไอ้อย่างเงี้ยมันจะเข้าตาของเจ๊ทันทีแล้วก็บอร์ดบริหารแล้วก็นอกจากจะเป็นนักเตะที่อุปนิสัยแล้วก็ อุปนิสัยดีแล้วก็เรื่องของนอกสนามในสนามเนี่ยจะไม่มีเรื่องชื่อเสียงที่มันลบแล้วเนี่ย ในความหล่อเหลาของดีบาล่าเนี่ย อันนี้เลยสาวแก่แม่ไม้ เรียกว่าหัวกระไดสนามเซนต์เจมส์ปาร์คไม่แห้งแน่นอนนะถ้าดีบาล่ามาอยู่นิวคาสเซิลเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โห เรียกว่าสาวตึมแน่สำหรับไอ้พ่อหนุ่มคนนี้นะ <laughs> ซึ่ง นอกจาก ประโยชน์ที่จะได้มาแล้ว ได้นักเตะที่ฝีเท้าดีเนี่ยเรื่องของการขายเสื้อเรื่องของภาพลักษณ์นี่สิ่งสำคัญเลยนะภาพลักษณ์ของนักเตะเรื่องของอะไรหลายๆอย่างเนี่ยสปิริตในทีมเนี่ยเหมือนอย่างแมนซิตี้อะ คือ ไปเอาช่วงนั้นที่มีบาโลเตลลี่ใช่ไหมโอ้โหสปิริตทีมนี่งองแงงมากนะงองแงงโรเบโตมันชินี่นี่ปวดหัวซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นมีข่าวแพรมๆเรื่องบาโลเตลลี่ผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ผมพอเห็นข่าวปั๊บผมเฉยเลยนะผมเฉยๆว่าบาโลเตลลี่เนี่ยไม่มีทางเพราะว่าบอร์ดบริหารเราเนี่ยไม่ชอบนักเตะลักษณะแบบนี้คือบอร์ดบริหารเราเนี่ยชอบนักเตะลักษณะที่เรียกว่า ขยันว่านอนสอนง่ายแล้วก็ไม่มีชื่อเสียงที่ด่างพร้อยเท่าไหร่แล้วก็พร้อมที่จะมาเพื่อที่จะเล่นฟุตบอลให้เป็นระบบแล้วก็ยกมาตรฐานทีมขึ้นไปไม่ได้มาเป็นมาทวงอ่ะไม่ได้มาทวงทีมอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผม ซึ่งก็วิเคราะห์กันว่างๆนะฮะว่างๆไม่มีบอลดูก็เหงาเหงาเนี่ยเหงาหงอยไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย นี่มาเปิดโรงแรมนอนเล่นคืนหนึ่ง <laughs> ทำอะไรเหงาหงอย <laughs> นี่ไม่ได้อยู่บ้านเลยเนี่ย นะก็คือแบบไม่รู้ เรานี่ผมว่านะมันเข้ากันในเส้นเลือดแล้วเนี่ยเรื่องที่จะดูบอลเนี่ยหาเวลาดูบอลเนี่ยขนาดมีข่าวมีอะไรก็ขุดคุยหากันโอ้โหอีเละเคละคละไปหมดนะผมเข้าใจ น่ารักทุกคนแล้วก็ดีแต่ละดิวเนี่ยนะแต่ละดิวเนี่ยเวลา คือผมเนี่ยอยากจะฝากไว้เลยไม่ว่าจะเป็นแอดมินเพจต่างๆหรือแอดมินกลุ่มเนี่ย เวลาพี่ๆเขาเนี่ยนะเอาเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นแปล ของเพจนู้นข่าวนั้นข่าวนี้เข้ามาใส่เนี่ยซึ่งผมจะเรียนอย่างนี้ว่าเหมือนแม้แต่ข่าวเนย์มาร์ก็ตามผมจะเรียนอย่างนี้เลยว่า ถึงมันจะจริงหรือไม่จริงยังไงเนี่ยแต่คือเข้าใจแอดมินเขานะครับนิดนึงว่าเขาก็พยายามที่จะดึงข่าวพวกนี้เข้ามาให้เราได้เสพแล้วที่เหลือก็อยู่ที่เราตัดสินใจว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้แต่เราก็เอามาใส่สุมๆเข้ามาก่อนซึ่งมันอาจจะไม่ คือผมเชื่อว่าแอดมินเนี่ยเขาจะคัดกรองในระดับหนึ่งนะครับว่าข่าวเนี่ย มันอาจจะไม่จริงหรอก อาจจะเป็นไปไม่ได้หรอกหรืออาจจะเป็นไปได้สัก 4-50% แต่อย่างน้อยมันก็ มีการเชื่อมโยงถึงเรามาอ่ะเอามาแปะไว้ในกลุ่มเอามาแปะไว้ในเพจอะไรเงี้ยเราก็อ่านบางทีก็ ไปอันนี้คือแบบเราไปคอมเมนต์ว่าไอ้เขาบ้างไปว่าเขาอะไม่บ้างละไปคอมเมนต์ไปว่าทางแอดมินกลุ่มแอดมินเพจเนี้ยบางทีเขาก็รู้สึกบั่นทอนจิตใจเขาไปเหมือนกันนะครับก็ให้กำลังใจกันทุกๆฝ่ายแล้วก็แม้แต่คนที่คอมเมนต์ แสดงทัศนคติและความคิดเห็นก็ยังทำได้นะครับผมว่าแล้วก็แนะนำไปได้เหมือนเดิมว่าเนี่ยอยากจะให้เป็นแบบอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งมีอยู่เรื่องนึงที่ อยาก จะทำแต่เอาเรื่องนี้มาก่อนดีกว่าซึ่งมีการมี แนะนำเข้ามาแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับผมเรื่องของมิเกล อัลเมรอนเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ก่อนว่าเราจะทำไปในทิศทางไหนดีสำหรับมิเกล อัลเมรอนนะครับผมว่า เขาเนี่ย เหมาะที่จะอยู่ต่อหรือไปดีหรือเป็นยังไงน่าเสียดายแค่ไหนถ้าเขาไปผลดีผลเสียอะไรเงี้ยอยากจะพูดถึงอัลเมรอนอยู่เหมือนกันอันนี้ก็อยู่ในใจนะครับผมส่วนสุดท้ายเนี่ย2ดีลที่เป็นข่าวเนี่ยไม่ใช่เป็นข่าว แค่โคมลอยเฉยๆเป็นข่าวที่เราเอามาตีเล่นกันเฉยๆส่วนดิบาล่าเนี่ยไม่ได้อาจจะไม่เกี่ยวเลยด้วยซ้ำ <laughs> เขาแค่ไปต่อสัญญากับยูเว่กันนั่นเองเขาตกลงสัญญากับยูเว่ไม่ได้กันนั่นเองเรา ดันไปแบบกูเอ้ยมานี่อะไรแต่มันเป็นความรู้สึกที่ให้มันเขาเรียกว่าให้กำลังใจตัวเองในความกระชุ่มกระชวยว่าเราอาจจะได้นักเตะระดับนี้มานะแต่ผมมองว่าในช่วงสัก ปีหรือ2ปีเนี่ยอาจจะยังนะยังทำใจไว้แต่เนิ่นๆเลยแต่อาจจะมีนักเตะที่แบบฮือแน่นอนฮือโอ้โหโอ้โหมาแน่นอนสักตัว2ตัวนะแต่อาจจะไม่ถึงและก็ไม่เอาด้วยสำหรับเนย์มาร์เนี่ยไม่เอา บอร์ดไม่เอาแน่นอนแต่ดิบาล่าเนี่ยนะดิบาล่าเนี่ยผมว่าไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับไม่วันใดก็วันหนึ่ง จะย้ายมาใส่เสื้อสีขาวดำเอ้ยเดี๋ยวสิ เขาก็ใส่ขาวดำอยู่ด้วย <laughs> อันดิบาล่ามึงไปใส่สีอื่นก่อนแล้วก็มาใส่ขาวดำอีกทีนะ เอาละครับสำหรับวันนี้นะก็ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม ก็2เรื่องแล้วก็เสพข่าวกันอย่างสนุกสนานนะจริงบ้างไม่จริงบ้างใช้วิเคราะห์กันเองนะใช้ความรู้สึกอันนี้อาจจะได้อันนี้อาจจะได้แล้วก็ ค่อยๆหาดูไปเรื่อยๆ มันแบบดีกว่าอยู่ว่างๆไม่มีอะไรดูมีทีมชาติก็มานี่เซ็งเลยแต่ก็ดีนักเตะจะได้พักผ่อนนะตัวหลักๆจะได้กลับมาสักทีนะและฟอร์มเราเนี่ยไปสะดุดด้วยนะ แล้วก็พักไปสองสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยอาจจะได้ความคึกคักกลับมาเนี่ยไปดูไบเนี่ยไปกลับมานี่ นะฮะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับส่วนเนย์มาร์เนี่ยไม่เอานะเป็นไปไม่ได้ impossible แต่ดิบาล่าไม่แน่ สวัสดีครับ